สวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ Uncommon Studio จะกลับมาพร้อมกับเกม MEGA MAN X DiVE หนึ่งในซีรีส์เกม Rockman หรือว่า MEGA MAN ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยเด็กๆนู่นเลยนะครับอ่าถ้าจะเป็นบางคนอาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำอะนะ เอาล่ะสำหรับใครที่เกิดทันเรามาหวนคืนสู่วันวานกันดีกว่า ส่วนใครที่เกิดไม่ทันแล้วเราก็ลองมาสัมผัสบรรยากาศในการเล่นเกมนี้กันดูเลยดีกว่านะครับดุเดือดใช้ได้กันเลยทีเดียว แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือผลงานของเราตอนนี้ได้ถูกอัปโหลดลงในช่อง Major Group กันแล้ว เชิญไปแวะชมเยี่ยมเยียนหรือว่าทักทายกันก็ได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาของเกมเกมนี้ใครชอบรูปแบบในการรีวิวของเราสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามพร้อมเปิดการแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับเพื่ออัปเดตรับข่าวสารใหม่ๆกันเลย เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับเกม อาร์ พี จี ที่ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ เกมแรกของสัปดาห์นี้ สัมผัสที่รูปฟันเฟืองด้านขวาบนกันดูนะครับ นั่นคือการตั้งค่า ซึ่งเราสามารถเข้าไปจัดการปรับแต่งการแสดงผลต่างๆ นานาของเกมเกมนี้ได้เลย อย่างเช่นภาพเสียงคุณภาพกราฟิกหรือว่า frame rate ภาษาก็สามารถจัดการปรับแต่งได้เช่นเดียวกันครับ รวมไปถึง notification หรือการแจ้งเตือนต่างๆ นานาของเกมก็สามารถปิดได้เช่นเดียวกัน อยากจะขอบ่นอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเกมนี้กันหน่อยนะครับ คือเรื่องของเสียงประกอบเพลงประกอบแล้วก็เสียงตัวละครที่พูดเนี่ยค่อนข้างดังมากๆ แล้วก็เสียงเล็กเรียวแหลมมากๆเลยนะ เสียงเพลงประกอบนี่ก็โคตรเล้าเลยครับ อือหือไม่รู้จะเล้าไปไหน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับรสนิยมการเล่นของแต่ละคนกันอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นปัญหาคือเราไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเมนูนี้ได้ตั้งแต่เริ่ม โดยเราจะต้องเจอ tutorial หรือว่าโหมดสอนเล่นแบบบังคับกดนะครับ ประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีเลยนะ อือหือทรมานใจมาก ผมต้องปิดเสียงมือถือเพื่อเล่นเกมเกมนี้นะครับ เอาล่ะ มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆนะ ไปดูเมนูถัดไปกันเลยดีกว่าครับ กับเมนูรูปซองจดหมายด้านบนขวาในส่วนนี้ตัวเกมจะส่งของต่างๆ มาให้เราทางนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะ มูลค่าก็หลายบาทด้วย ลองนับดูจาก shop ร้านค้าเนี่ยมูลค่ามันเกือบ สองพัน เลยนะครับผม เอาล่ะ ยังไงก็อย่าลืมแวะเข้ามาเพื่อรับของรางวัลในส่วนนี้กันนะครับ แจกของเยอะมากๆเลยทีเดียวนะเกมเกมนี้เนี่ย สังเกตเมนูที่ถัดมาจากซองจดหมายสักนิดนึงนะครับ นั่นคือร้านค้า ซึ่งเมนูนี้เป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญมากๆเลยนะครับของเกมเกมนี้ โดยวัตถุดิบสำคัญในการแลกเปลี่ยนสินค้าคือเพชรสีรุ้งแล้วก็เหรียญทองครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ทั้งสองอย่างนี้หมดไปก็สามารถใช้เงินจริงซื้อได้ ในส่วนนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนไปเลยนะครับสำหรับเมนูถัดไปลอง tap ที่ไอคอนเลเวลด้านซ้ายบนกันบ้าง ในส่วนนี้คือ Basic Info ของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเรา set up ตัวละครตัวนี้ใช้อาวุธชิ้นนี้อัปเกรดเท่านี้ stat ของเราจะเป็นยังไงบ้าง สามารถมาดูกันได้ในนี้ครับ ไปสังเกตที่กลุ่มเมนูด้านขวากันบ้างนะครับ ขอเริ่มจากภารกิจกันไปเลยดีกว่า เพื่อนๆสามารถเข้ามารับของรางวัลจากการทำภารกิจสำเร็จลุล่วงกันได้เลยนะครับ ซึ่งของรางวัลในแต่ละภารกิจก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ตั้งแต่เหรียญทองเพชรสีรุ้งค่า อี เอ็กซ์ พี อย่าพลาดโอกาสดีๆ เมื่อมีสัญลักษณ์สีแดงแจ้งเตือนโดยเด็ดขาด เมนูถัดลงมาด้านล่างนิดนึงคือห้องวิจัย หรือถ้าเรียกง่ายๆคือห้อง craft นั่นเอง ซึ่งเราสามารถใช้ mat ต่างๆ ที่เราฟาร์มมาจากการเล่นเกมเพื่อมา craft เป็นของใหม่ได้เลย ส่วนกำลังในการ craft การวิจัยเนี่ยสามารถอัปเกรดได้นะครับ สังเกตรูปกล้องจุลทรรศน์ดูตรงนี้เราสามารถกดเครื่องหมายบวกแล้วเพิ่มไปได้เลย แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องซื้อสักหน่อยนะ เออดูราคาแล้วเนี่ยมันหนึ่งในสามของเงินในกระเป๋าผมเลยนะเนี่ย ก็คงยังไม่ซื้อนะครับ เอาไว้ก่อนละกัน สังเกตแถบไอคอนด้านล่างที่มีอยู่ สี่ จุด ในส่วนส่วนนี้คือ Energy เราสามารถเข้ามาแวะเวียนรับได้ทุกวันกันเลย แต่ว่าถ้าเรารับไปแล้วมันยังไม่พอแล้วก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้เหมือนกันครับ โดยการใช้เพชรสีรุ้งในการซื้อนั่นเอง เรามาดูเมนูย่อยด้านล่างฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ กับวิจัยเลเวลหนึ่งในส่วนนี้เราสามารถเข้ามา craft ของกันได้อย่างที่ผมเคยบอกไว้เลย ส่วนจะใช้ material อะไรในการ craft ของก็ดูใน list กันได้เลยนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะหาของจากไหนใน list แล้วก็สามารถ tab ไปที่ไอคอนส่วนนั้นกันได้ ตัวเกมก็จะไกด์แล้วก็นำทางให้เราแล้วบอกว่าของชิ้นนี้ต้องไปฟาร์มในจุดนี้ ส่วนอีกเมนูหนึ่งของห้องวิจัย ผมต้องขออนุญาตรอสักครู่เดียวนะครับ ขอปั๊มเลเวลตัวเองก่อนสักแป๊บหนึ่งเอาล่ะกลับไปที่หน้าจอหลักแล้วเราไปดูเมนูอื่นกันเลยดีกว่าสำหรับเมนูถัดไปคือแคปซูล ได้เวลาใช้เพชรสีรุ้งให้คุ้มค่ากันแล้ว อือหือของที่เขาแจกมามูลค่าพันกว่าบาทเนี่ย มันจะได้ตัวละครแบบไหนกันเชียว และที่สำคัญเมนูนี้มีอีเวนต์สุ่มฟรีด้วยนะครับ เข้ามาแวะชมเยี่ยมเยียนกันบ้าง เข้ามาสุ่มฟรีกันทุกวันก็ได้เลยนะ เอาล่ะ เราไปลุยกันเลยดีกว่า จะได้ตัวละครตัวไหนอะไรยังไงบ้าง วันนี้ผมจะมาสุ่มตัวละครเน้นๆเลยนะครับ ใช้เพชรสีรุ้งนี่แหละ มาขอตั้งสมาธิก่อนสักครู่เดียวนะครับ อือหือพันเม็ดกว่าจะหามาได้ โอ้ยเขาอุตส่าห์แจกของฟรีมาให้นะ ผมจะไม่ใช้เนี่ยก็เกรงใจแย่เลยนะครับ จัดไปดิรอสักครู่เดียวเท่านั้นนี่ไงกดไปแล้วรอสักครู่นะครับ ระหว่างรอกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไปก่อนนะนี่ไงตอนนี้มาแล้ว โอ้ย cutscene cutscene ลุ้นระทึกมากๆ มันจะเป็นสีอะไรออกมายังไงเนี่ย ผมไม่เคยสุ่มกาชาเลยนะครับ เกมเกมนี้เนี่ย อันนี้สีฟ้าเนี่ยแสดงว่าว่า B <laughs> โอ้ย เปิดมาอันแรกกูก็หนักซะแล้วเนี่ย <laughs> ไม่อยากคิดภาพเลยถ้าตัวเองเติมเงินเพื่อสุ่มเนี่ย เอ้า X มาทำไมครับผม ได้แล้ว X ร่างแรกอ่ะ <laughs> โอ้ยบ้าไปแล้ว อันนี้ปืนครับ อันนี้ปืนสีฟ้า B อีกแล้วอ่าพอเข้าใจแล้วครับ ถ้าเป็นสีฟ้าออกมาเนี่ยเป็น B นะครับ มาดูกันต่อเลยสีอะไร โอ้ยสีฟ้าอีกแล้ว โอ้ย ถ้าเกิดผมเติมตังค์เนี่ย อือหืออ่ะ B ก็ B ไม่เป็นไร อันนี้ก็ B ครับผม จัดมาจัดมาโอเค รับได้หมดครับ ตอนนี้ของฟรีเอาหมด อ้าวฮีโร่ครับผม ตัวนี้เป็นตัวละคร อ่า น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะ ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ ตัวนี้มันเก่งยังไงนะ อ้าว นี่สีม่วงครับ สีม่วงนี่มันแรงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ปืนสีม่วง อ้าว เป็นยังไงล่ะ class A ครับ โอ้ยเขายังชั่วหน่อยสุ่มสิบครั้งได้ class A มาอันนึงอะนะ แล้วตอนนี้ class B มาอีกแล้ว โอ้ย อ้าวนี่ตัวละคร class B อีกแล้วครับ ตัวเดิมซ้ำๆกันไปเลยนะอ่ะดูชิ้นถัดไปกันต่อเลยดีกว่า โอ้ยตายแล้ว อย่างนี้นี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย อ้าวตัวละคร class B มาอีกแล้วครับ แต่เหมือนตัวนี้เป็นตัวใหม่หรือเปล่า โอ้ตัวใหม่ด้วย แล้วก็ยังไม่เคยเล่นด้วยนะครับ ไม่รู้จะเก่งขนาดไหน ต้องลองดูอีกทีนึงอะนะ ไอตัวนี้มันถือดาบด้วยนี่ อ่ะเท่มากๆเลยนะครับ อ้าว class A ครับผมตัวละคร class A โอ้โหได้ class A มาด้วยนะครับ ตัวละครหนึ่งตัว อ่าโคตรเท่เลยอ่ะ มันชื่อว่าอะไรเนี่ย วาว่าเหรอ <laughs> อ่ะก็ได้ครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมจะใช้อีกพันเม็ดแล้วไปดูกันต่อเลยดีกว่าผมจะได้ตัวคลาส S บ้างหรือเปล่าเอาล่ะขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับตัวแรกก็ออกมาตัว S แล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่ไงอาจจะขอกดข้ามไปเลยนะเอาปืน A ครับผมใช้ได้ยุโอเคนะครับรอสักครู่เดียวเท่านั้นอ้ายระหว่างรอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างนี่ไงอ่าตัวละครไม่ได้อะไรเลย <laughs> โหดร้ายกับกูมากอ่ะตรงนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับผมถ้าใครคิดว่าไม่เกลือก็ไม่เกลือถ้าใครคิดว่าเกลือก็เกลือนะครับเอาล่ะเมื่อได้ตัวละครมาแล้วได้อาวุธมาแล้วเราไปดูเมนูอื่นๆให้หายช้ำใจกันดีกว่านะสำหรับเมนูส่วนขวาด้านล่างคือตัวละครนะครับสำหรับเมนูนี้เราจะมาเยี่ยมชมวิธีการอัปเกรดตัวละครกันเลยดีกว่าขอเริ่มที่ตัวพระเอกของเรากันเลยนะครับนั่นก็คือ X ในส่วนแรกคือค่าสถานะพื้นฐานเราสามารถเข้ามาดู stat ของตัวละครตัวนี้กันได้เลยนะครับจากนั้นลอง tap ที่เมนูแกลเลอรี่ดูในส่วนนี้เราสามารถสะสมคอลเลกชันต่างๆเพื่อมารับของรางวัลกันได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงการสำเร็จ achievement อื่นๆอย่างเช่นการชนะ พี วี พี หรือว่าการชนะติดต่อกันเอาล่ะเมื่อสำเร็จภารกิจลุล่วงแล้วเราก็สามารถเข้ามารับของรางวัลกันได้อย่าลืมแวะเข้ามานะครับเราไปดูเมนูย่อยด้านล่างถัดลงมากันบ้างนั่นคือ skill ในส่วนนี้แต่ละ skill ทั้ง skill หนึ่งและ skill สองเราสามารถสับเปลี่ยนการ์ดเอฟเฟกกันได้นะครับสำหรับการ์ดเอฟเฟกใบแรกรูปวงกลมเราสามารถใช้เพื่อลดเวลาในการ cooldown ได้ส่วนการ์ดใบที่สองก็น่าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลองศึกษากันดูแล้วกันนะส่วนเรื่องของการอัพ skill ก็ไม่ยากเพียงแค่คุณมี material ตามที่เกมกำหนดแล้วก็เหรียญเพียงเท่านี้เราก็สามารถ tap ที่ปุ่มอัพเลเวลกันได้เลยแล้วก็อย่าลืมอัพทั้ง skill หนึ่งและ skill สองกันด้วยนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเกรด skill และนอกจากนี้เรายังและนอกจากนี้เรายังสามารถเข้าไปอัปเกรด passive skill ได้ด้วยแต่ว่าต้องมี material แล้วก็ผ่านเงื่อนไขตามที่เกมกำหนดมาแล้วเท่านั้นนะครับซึ่งผมยังไม่มีเลยในส่วนนี้คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วยละกันนะและถ้าหากว่าเราต้องการที่จะรู้ว่า material ต่างๆเนี่ยหาได้จากไหนเราก็สามารถกด tab เข้าไปได้เลยครับเกมก็จะนำทางพาเราไปยังจุดที่เราสามารถไปฟาร์มสิ่งของสิ่งนั้นได้เอาล่ะเมนูย่อยถัดไปคือการอัพดาวเราสามารถเพิ่มดาวให้กับฮีโร่ของเราได้แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องมีชิ้นส่วนตัวละครนั้นๆก่อนนะครับโดยจำนวนชิ้นส่วนที่ต้องใช้ก็จะขึ้นอยู่กับเกมกำหนดมาอีกทีนึงแล้วก็ขึ้นอยู่กับดาวและตัวละครด้วยสำหรับเมนูย่อยเมนูสุดท้ายคือ skin เราสามารถเปลี่ยน skin ให้กับตัวละครได้เช่นเดียวกันและแน่นอนต้องใช้ชิ้นส่วน skin ในการปลดล็อกด้วยนะครับแล้วผมก็ไม่มีด้วยนี่สิต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไม่ได้ทำให้ดูเลยกลับมาที่หน้าจอหลักแล้วไปดูเมนูติดตั้งกันเลยดีกว่าซึ่งในส่วนนี้จะมีเมนูย่อยอีกสามเมนูด้วยกันเราจะขอเริ่มที่อาวุธกันก่อนเลยนะครับสำหรับในส่วนของอาวุธเพื่อนๆอยากให้อาวุธชิ้นไหนไปติดตั้งในตัวละครของเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยจากนั้นก็ตรวจสอบ stat พลังโจมตีอะไรต่างๆนานาให้เรียบร้อยและถ้าหากว่าพึงพอใจแล้วเราก็จะรอช้าทำไมติดตั้งกันไปได้เลยซึ่งเราจะสามารถ setting อาวุธได้สองชิ้นคืออาวุธหลักและอาวุธรองเราไปดูเมนูย่อยถัดไปของอาวุธนั่นคือการอัพเลเวลเมื่อ tab มาอยู่ในหน้านี้แล้วเราสามารถเลือก material ต่างๆในการอัปเกรดอาวุธได้เลยซึ่งในส่วนบนจะโชว์สเกลกันอยู่นะครับว่าเราสามารถอัปเกรดไปได้ถึงเลเวลไหนและถ้าพึงพอใจแล้วก็สามารถกดอัพเลเวลไปได้เลยนี่ไง อ่ะ อันนี้เบิ้ลไปเลย อันนี้เอากี่ชิ้นดีเนี่ย อ่ะโอเค โอ้โห ไปถึงเลเวล สิบ กันแล้วนะครับ เรียบร้อย โอเค กดอัพเลเวลไปได้เลย มา เดี๋ยวทำให้ดู นี่ไง โอเคนะครับ อัพเลเวลเรียบร้อยแล้ว รวดเดียว สิบสาม เลเวลไปเลย และเรายังสามารถกดเมนูอัพเลเวลด่วนได้ด้วย โดยการอัพแต่ละครั้งจะกำหนดเป็น สาม เลเวล โดยในส่วนนี้เราจะทำหน้าที่กำหนดว่าเราต้องการอัพอาวุธไปอีกกี่เลเวล จากนั้นตัวเกมจะทำหน้าที่ management ทรัพยากรให้เราเอง และเมื่อเราพึงพอใจในจุดนี้แล้ว เราก็สามารถกดตกลงไปได้เช่นเดียวกันครับ และเมนูย่อยถัดลงมาคือการอัปเกรด ในส่วนนี้เราสามารถใช้ทรัพยากรและเหรียญทองในการเพิ่ม stat ให้กับอาวุธเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตี เอช พี หรือว่า critical เป็นต้น เราสามารถอัปเกรดในส่วนนี้ได้เช่นกันครับ แต่ material สีม่วงนี่ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ management ดีๆแล้วกัน และเมนูย่อยถัดลงมาคือการอัพดาวสำหรับเงื่อนไขในส่วนนี้เหมือนการอัพดาวตัวละครเป๊ะเลย คือต้องใช้ชิ้นส่วนปืนนั้นๆ ตามจำนวนที่เกมกำหนด โดยการอัพดาวแต่ละครั้งจะเป็นการเพิ่ม stat และพลังลบให้กับอาวุธของเราครับสำหรับเมนูถัดมาคือเรื่อง skill ของอาวุธ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ material ต่างๆนานาตามที่เกมกำหนดเหมือนกัน ทั้งนี้ก็จะคล้ายกับการเพิ่ม stat ให้กับปืนเหมือนการอัปเกรดนั่นแหละครับ แต่จะใช้ material คนละแบบกัน และที่สำคัญยังสามารถปลดล็อกความสามารถใหม่ๆของปืนนี้กันได้ด้วยนะ และสุดท้ายของเมนูย่อยอาวุธคือชิป เมื่อเราสามารถเอาชนะบอสได้บางด่าน เราอาจจะสามารถฟาร์มสิ่งของได้อย่างหนึ่งจากตัวบอส นั่นคือชิป ชิปที่แฝงไว้ด้วยความสามารถประจำตัวของบอสตัวนั้น ซึ่งเราสามารถนำไปติดตั้งกับอาวุธของเราได้เลย และจะส่งผลทำให้อาวุธชิ้นนั้นได้รับเอฟเฟกต์พิเศษจากชิปครับผม เอาล่ะ เราไปดูเมนูส่วนอื่นกันบ้างดีกว่ากับเกราะและไอเทม ซึ่งแน่นอนผมยังไม่มีสักอย่างเลยนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันนะ เอาล่ะสำหรับเมนูนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามาสวมใส่เกราะให้กับตัวละครของเราได้ รวมไปถึงการอัปเกรดเกราะเสริมแกร่งอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ และเมนูย่อยในส่วนสุดท้ายของการติดตั้งก็คือชิป เพื่อนๆสามารถเข้ามาตรวจสอบ stat พื้นฐานของชิปต่างๆได้ในนี้กันเลยครับ และสำหรับส่วนย่อยถัดไปคือการอัพเลเวล เราสามารถฟาร์มของต่างๆ นานาเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดชิปได้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าผมยังฟาร์มไม่ได้นะ เพื่อนๆอยากรู้ว่าฟาร์มจากจุดไหนก็ลอง tab ดูแล้วกัน เอาล่ะและถัดไปคือการอัพดาว เราสามารถใช้ชิ้นส่วนชิปตัวเดียวกันเนี่ยมาอัพดาวอัพ stat ให้กับชิปชิ้นนี้ได้เลย และส่วนสุดท้ายคือการวิเคราะห์จะเป็นจุดหนึ่งในการอัปเกรดเช่นเดียวกันครับ ถ้ามี material ครบตามที่เกมกำหนดก็สามารถมาจัดการได้เลย และเมื่อเราอัปเกรดชิปอัพเลเวลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปสู่ขั้นตอนการติดตั้งโดยการ tap ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นก็เลือกอาวุธที่เราต้องการกันได้เลยครับ เอาล่ะผ่านมา สิบ กว่านาทีแล้วกดที่ dive เพื่อเข้าไปบู๊กันได้เลย และเมื่อเรา tap เข้าไปข้างในแล้วก็จะมีอีเวนต์ต่างๆให้เราเลือกเล่นกันอีกที ส่วนผมขอเลือกเป็น Story Mode แล้วกันนะครับ เราจะไปลุยกันเลย และเมื่อเราเข้ามาสู่ตัวเกมกันแล้วสังเกตอนาล็อกฝั่งซ้าย ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถเข้ามาควบคุมการ movement ของตัวละครกันได้ ไม่ว่าจะเป็นหมอบเดินหน้าหรือว่าถอยหลังก็สามารถจัดการกันได้เลยครับ ส่วน สอง ไอคอนด้านล่างฝั่งขวาคือ skill หนึ่งและ skill สอง ที่เราเคยอัปเกรดกันเมื่อต้นคลิปนั่นแหละครับ ส่วน สอง ไอคอนสีขาวฝั่งขวานั่นคือปุ่มเมนูที่เอาไว้ใช้ในการ control การออก action ต่างๆ อย่างเช่นการกระโดดหรือว่าสไลด์ และไอคอนสีเหลืองที่เป็นรูปชิปก็คือการ on off ชิปนั่นเอง เราสามารถปิดเอฟเฟกต์ของชิปได้ด้วยหรือว่าเปิดก็ได้นะครับตามใจต้องการและสุดท้ายปุ่มไอคอนที่ใหญ่ที่สุดฝั่งขวาล่างนี่คือปุ่มโจมตีโดยใช้ action ปกตินั่นเองครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเราจะมาลุยกันเลยดีกว่านะสำหรับ skill หนึ่งของ X นะครับคือการยิงจรวดซึ่งเราสามารถ cooldown สะสมได้ถึงสองลูกกันเลยทีเดียวส่วน skill สองเป็น skill ที่ใช้ขึ้นพลังในการโจมตีซึ่งในการใช้งานเราจำเป็นที่จะต้อง tap ถึงสองครั้งครั้งแรกคือการชาร์จครั้งที่สองคือการยิงนั่นเองครับและในการโจมตีปกติเราสามารถสับเปลี่ยนอาวุธที่เราเซตสำรองไว้ได้ด้วยโดย tap ที่เมนูฝั่งซ้ายมือส่วนแถบสีเขียวสีเหลืองที่โชว์อยู่ด้านซ้ายของหน้าจอสำหรับสีเขียวคือพลังชีวิตของตัวละครและสีเหลืองคือพลังของปืนและ disc ครับผมเอาล่ะสาธยายมานานแล้วมาลุยกันเลยดีกว่านะนี่ไงจัดเข้าไปอ่าไปข้างหน้ากันต่อเลยนะครับสำหรับด่านเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ทักษะในการแก้ปัญหาชาวบ้างเล็กน้อยและลักษณะการเล่นก็จะเป็นแบบ action อาร์ พี จี สองมิตินั่นเองนี่ไงประมาณนี้เลยนะครับคล้ายๆกับพวกเกม Contra หรือว่ามาริโอหรือว่าโซนิกแหละอ่ะโอเคจัดการกันเข้าไปเลยนี่ไงเป็นยังไงล่ะคราวนี้อ้าวอ้าวยังไงล่ะโอ้โห มันบุกมาเยอะเหลือเกินคือถ้าใครชอบ Contra หรือว่า Metal Slug เนี่ยเกมนี้ถ้าใครไม่เคยเล่นก็สามารถติดใจได้ง่ายๆเลยนะครับเอาล่ะไปลุยกันต่อเลยดีกว่าหรือพูดง่ายๆเลยถ้าใครเป็นแฟนเกมนี้กันอยู่แล้วและคิดถึงเกมนี้มากๆเรามาเล่นเกมนี้กันให้สาแก่ใจกันเลยดีกว่านี่ไงไปลุยกันต่อเลยครับผมอื้อหือตกกับดักอีกแล้วโอ้โหข้างบนมีหนามด้วยโดดก็ไม่ได้เอาล่ะวิ่งขึ้นไปข้างหน้าเลยนะครับตัวละครเราสามารถปีนขึ้นปีนลงก็ได้นะเอ้าแล้วยังไงต่อโอ้โหไอหุ่นยนต์พวกนี้นะครับมันค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลยนะถ้าไม่อัปเกรดแล้วมาสู้เนี่ยอันตรายมากๆนะครับเอ้าแล้วข้างหลังอื้อหือมีบอสครับผมมีบอสต้องหนีนะครับอือหือโหดร้ายเหลือเกินจะสู้ก็ไม่ได้นะเอาล่ะจบด่านแรกเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับผมไหนดูซิเป็นยังไงข้างหน้าเป็นยังไงกันบ้างครับอือหือด่านนี้ลูกเล่นมามีเพิ่มด้วยนะอ้าวหุ่นยนต์เหรอหุ่นยนต์เหรอไม่กลัวครับผมมาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับอือหือแต่ว่าตกลงไปในลาวาเนี่ยน่าจะเจ็บหนักอยู่นะเอาล่ะลุยกันต่อเลยนี่ไงอ้าวโอ้โห ทั้งฝั่งตรงข้ามทั้งเราตกด้วยนะครับนี่ไงมาดิมาดิมาเลยไม่กลัวครับผมไม่กลัวมาดิอ้าวโดนจนได้กูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมก็ไม่ค่อยเล่นเกมนี้เก่งเท่าไหร่นะเอาปีนขึ้นไปข้างบนต่อเลยครับผมจัดการกันเข้าไปเลยนะครับเอ๊ะตรงนี้ปีนขึ้นยังไงวะเนี่ยต้องปีนตรงไหนอ้าวเจอคู่ต่อสู้ด้วยโอ้ยน่ากลัวเหลือเกินนะนี่ไงครับผมพยายามไต่ขึ้นไปก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีนะเนี่ยอ่าตรงนี้นะครับน่าจะน่าจะปีนขึ้นด้านหน้ามั้งอ่าเดี๋ยวผมลองปีนขึ้นด้านหน้านะครับนี่ไงโอ้ยขึ้นได้จริงด้วยอ้าวแล้วก็โดนยิงไปแล้วอ่าลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมนี่ไงไปเรื่อยๆเลยครับอ่าอ้าวโอ้โหตกใจหมด <laughs> เอ้าโหอุ้ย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 หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับโจมตีค่อนข้างรุนแรงอะนะดูดิเลือดผมเหลือน้อยแล้วเนี่ยถ้าผมตายนะครับเราสามารถชุบชีวิตได้ด้วยโดยการใช้ไอเทมนะแต่ถ้าจำไม่ผิดหากเรายังไม่เกินเลเวลสิบสามเราสามารถชุบชีวิตได้ตลอดเวลาเลยครับซึ่งผมก็เกินมาไกลโขแล้วนะมาดิมาดิยังไงล่ะคราวนี้โอ้โหเตรียมตัวตายได้เลยครับอย่างนี้ต้องเสียไอเทมชุบชีวิตกันอีกแล้วอ่าไม่เป็นไรนะครับนี่ไง <laughs> โอ้ยโหดร้ายเหลือเกินมาซื้อเรียบร้อยแล้วใช้เรียบร้อยแล้วมาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมขึ้นไปข้างบนกันต่อเลยอ่าเป็นยังไงกันบ้างข้างในโอ้โหนี่ไงมาดักกูเหรอโอ้โหหุ่นยนต์ตัวนี้อีกแล้วอู้ไอตัวนี้มันโจมตีแรงมากเลยนะแล้วหาทางหลบค่อนข้างยากด้วยนะครับไอตัวนี้ก็ยากเหมือนกันโอ้มีแต่ตัวยากๆแหละครับผมเล่นเกมไหนมันก็ยากหมดนั่นแหละ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมยิงมาเลยมามาดิมามาดิมาดิไม่กล้าโอ้มันกล้าครับมันกล้ามันกล้าโอ้โห สงสัยต้องเสียยันคืนชีพอีกแล้ว <laughs> อ่ะโอเคนะครับเอ้าข้างหน้ามาอีกตัวหนึ่งอย่างนี้ต้องเจอ skill ยิงจรวดใส่มันเลยนี่ไงเป็นยังไงล่ะเอาข้างหลังก็มาเหรอข้างหลังมาอีกแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยโคตรวุ่นวายเลยอ่ะจัดการกันเข้าไปต่อเลยนะครับขอลุยไปเลยนี่ไงเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะเรียบร้อยกันแล้วนะอ่ะเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าโอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยมันลุยเรามันลุยเรามันลุยเรานะครับแต่ว่าเรายังไม่ตายเว้ยเรายังไม่ตายเรายังมีสิทธิ์ผ่านด่านโดยไม่เสียการชุบชีวิตอยู่นะเอาล่ะลุยกันต่อเลยนี่ไงข้างหน้ามีหุ่นยนต์อีกแล้วมีหุ่นยนต์อีกแล้วแล้วมันก็จัดการผมยังไม่ได้นะครับอือหือทนเหลือเกินพอเลือดน้อยๆเนี่ยช่างเก่งเหลือเกินนะมันมีความกดดันสูงไงอ่ะเรียบร้อยกันแล้วนะครับผมจบไปอีกด่านหนึ่งและขณะนี้ผมสามารถปลดล็อกห้องวิจัย skill กันได้แล้วนะเราจะมาดูกันเลยดีกว่าว่า skill เนี่ยวิจัยกันยังไงกันบ้างอ่ะโอเคตอนนี้ผมปลดล็อก skill เสริมได้แค่ skill เดียวนะครับผมก็จะติดตั้งไป skill เดียวก่อนอ่าจัดการกันเข้าไปตาม tutorial เกมเลยนะเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเราจะมาอัปเกรดเลเวลของ skill กันต่อเลยดีกว่านี่ไงอ่ากดอัพเลเวลไปเลยอัพเสร็จแล้วก็อย่าไปรอครับลุยต่อรอดนี่ไงมาแล้วนะเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าผมได้ skill มาเพิ่มอีกหนึ่ง skill แล้วนะครับเราจะมาลองใช้กันดูนะครับว่ามันใช้ยังไงกันบ้างเอาล่ะมาลุยกันต่อเลยอ่าอย่างนี้มันข้ามไปยังไงวะเนี่ยอ๋อมันเปิดได้อ่าโอเคนะครับอือหือทางเนี่ยมันน่าดูแปลกๆเหมือนกันนะเหมือนจะมีตัวอะไรโผล่มาไม่รู้โอ้โห skill นี้อุ้ยแจ่มเหมือนกันนะเนี่ยรุนแรงใช้ได้เลยนะครับแต่ว่ามันไม่ชาร์จเว้ยมีความสงสัยว่ามันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะเราจะไปเจอบอสกันเลยดีกว่าครับบอสของเกมนี้มันจะโหดขนาดไหนมารู้จักกับมันเลยอ้าวบอสเป็นตัวอย่างนี้เหรอครับมาดิครับผมมาดิยังไงล่ะคราวนี้โอ้โห โอ้ยดูมันยิงมามันยิงมา <laughs> โอ้ยรอดยากครับผมผมรอดยากแล้วอ่ะโอเคนะครับสู้สุดใจมาเลยมาเลยเป็นยังไงล่ะคราวเนี้ยเอายิงไปยิงไปนี่มึงส่งอะไรมาเนี่ยมึงส่งอะไรมาเนี่ยมันรุนแรงเหลือเกินโอ้โห โหดร้ายเอ้าเอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยกำแพงแคบลงครับผมทำยังไงวะเนี่ยกำแพงแคบลงต้องปีนขึ้นดิต้องปีนขึ้นปีนขึ้นไม่ทันเว้ยเฮ้ยโดนเลยโดนเลยแล้วก็จบจนได้กู <laughs> โอ้ยเล่นไปโลกไปบ้าเอ้ยมาโอเคนะครับรู้หลักแล้วต้องปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ยิงมันอย่างนี้แหละยิงมันเลยนี่ไงเอ้ามันยังตามมาโจมตีเราได้อีกนะไม่ยอมแพ้ครับผมไม่ยอมแพ้จัดการมันไปต่อเลยนี่ไงโอ้โหสเกลเลือดหลายสีเหลือเกินนะอ้าวใกล้จะตายแล้วแล้วก็จบจนได้เว้ยเฮ้ยอ่าอะไรประมาณนี้นะครับเราไปดูโหมด พี วี พี กันเลยดีกว่านะมันจะสนุกขนาดไหน <laughs> เจอคนญี่ปุ่นเปลี่ยนปืนเปลี่ยน skin มาด้วย โอ้โห ชิบหายแล้วคราวเนี่ยเอาล่ะกติกาง่ายนิดเดียวใครฆ่าคู่ต่อสู้ได้ครบสามครั้งคนนั้นชนะไปเลย มาดิอย่างนี้ต้องโดนครับผมต้องโดนผมสั่งสอนเข้าให้แล้ว <laughs> นี่คือการปะทะกันระหว่างสายฟรีและสายเปย์ <laughs> มามาดูกันเลยดีกว่าว่าสายฟรีจะชนะได้หรือเปล่านะนี่ไงจัดการเข้าไปเลยอือหืออือหือโดนช็อตสองรอบครับผมโดนช็อตสองรอบต้องเพ่นแล้วครับต้องเพ่นแล้วโอ้โหมันไล่บี้อุ้ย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 มันเอาปืนอะไรมายิงเราเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดร้ายจังเลยโหดร้ายจังเลยนี่ไงโหเจาะมันไม่เข้าเลยมันมีเกราะด้วย <laughs> โอ้ยพระเจ้าจอร์จอ่ะเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับโอ้ยขอสู้สุดใจไปเลยนี่ไงจัดการกันครับโอ้โห มึงเอาอะไรมายิงกูเนี่ยแค่มึงดีดนิ้วใส่กูกูก็ตายแล้วอ่ะจัดการกันเข้าไปเลยครับผมจัดการมันเลยนี่ไงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ปากก็พูดว่านี่ไงนี่ไงแล้วมึงอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ยอ่าอยู่ข้างบนหรือเปล่านะหรือว่าผมมีปืนแบบนั้นอยู่เนี่ยผมต้องลองไปดูนะครับว่าผมได้ฟาร์มปืนมาบ้างหรือเปล่านะอ่ะนี่ไงจัดการไปเลยนี่ไงเป็นยังไงล่ะโอ้โหโดนสิครับผมก็ตายสิครับอือหือฝั่งนั้นเหลือเลือดนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ยขอคิวสักรอบหนึ่งเฮ้อไม่อยากจบแบบไอๆแบบนี้นะมามาลุยกันต่อเลยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยชาร์จพลังไว้แล้วนะครับชาร์จ skill ไว้แล้วรอใส่อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย <laughs> อ่าโอเคนะครับเอ้ายังไงอยู่ตรงข้ามนู่นโอ้โห อยู่หลังกำแพงอะนะมาดิเพื่อนมามาจัดการเราเลยเราพร้อมจะแพ้แล้ว <laughs> มาดิอยู่ไหนมาดิมาดินี่ไงมาล่อแล้วเนี่ยมาล่อแล้วเนี่ยอ้าวอยู่ตรงไหนครับผมกลัวผมเหรอครับ <laughs> คือเขาน่าจะไม่ได้กลัวเราเขาเบื่อ <laughs> เขาก็เลยไม่สู้กับเรา เอ้านี่ไงนี่ไงนี่ขอสักหนึ่งคิวเหอะโอ้ยไม่ได้สักคิวเลยโหดร้ายกับกูเกินอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับขอรีวิวแค่นี้พอนะ พี วี พี โหมดเนี่ยคือผมยังไม่มีเกาะยังไม่ได้อัปเกรดปืนยังไม่มีปืนคลาสสูงๆมาใส่ตัวละครเลยนะอ่ะและนี่แหละครับ Mega Man X DiVE หนึ่งในซีรีส์เกมดัง Rockman หรือว่า Mega Man ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนี่แหละครับและนี่ก็ถือว่าเป็นเกม อาร์ พี จี ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็สนุกมากๆเลยทีเดียวและเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเกมเกมนี้บ้างและคิดยังไงกับคลิปของเราบ้างครับผมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะสำหรับข้อมูลที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้ถ้ามีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและสำหรับทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแถมยังมีวิกฤตระดับโลกอีกยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงจากช่องเราเอาเป็นว่าไม่ออกไปข้างนอกโดยไม่จำเป็นดีกว่าถ้าหากว่าไม่รู้จะทำอะไรไม่มีหนังจะดูไม่มีเกมจะเล่นก็สามารถเข้ามาแวะชมเยี่ยมเยียนคลิปของเราเก่าๆได้เลยครับสุดท้ายใครชอบรูปแบบในการรีวิวของเราสามารถกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ได้กดติดตามช่องของเราพร้อมเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยและแน่นอนก่อนจากกันไปขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขโดยเฉพาะเกมนี้ครับสวัสดีครับผม